สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะนำคณะร่วมบุญใหญ่ สร้างพระมหาสถูปเจดีย์สาญจี ที่วัดป่าโนนกุดหล่มค่ะ เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2565 เวลา 12 นาฬิกาค่ะ นายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนางมลิกาเกตกุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษดรกัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษนายณัฐเศรษฐ์ธิริวัฒนกร ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหัวนาเขื่อนหัวนา นางพรพินันท์บุญหวาน นางสาวสุวรรณีวิมลสุข ได้นำคณะอุบาสกอุบาสิกา สาธุชนคนดี ไปร่วมงานที่วัดป่าโนนกุดหล่ม บ้านโนนสัง ตำบลพลขวาวอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งพระอาจารย์ราวี จารุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าโนนกุดหล่ม และคณะญาติธรรมได้จัดงาน วันเยี่ยมโนนกุดหล่มขึ้นระหว่างวันที่ 3-6 กันยายน 2565 มีพระสงฆ์ระดับเกจิอาจารย์เจ้าอาวาสมาจากหลายจังหวัดทั้งเหนือใต้และอีสาน ตลอดการจัดงานที่สำคัญนี้ผู้ที่มางานจะได้ร่วมสร้างบุญบารมี สมาทานรักษาศีล ฟังธรรม เจริญเมตตาภาวนา ซื้อก้อนอิฐสร้างพระมหาสถูปเจดีย์สาญจีด้วย พระอาจารย์ราวีจารุธรรมโมกล่าวค่ะว่า มีรายการให้ร่วมบุญพิเศษสำหรับอุบาสกอุบาสิกาคือ ร่วมทอดผ้าป่าจำนวน2กองบุญ กองทุนแรกเพื่อสมทบทุนการศึกษาให้กับลูกหลานนักเรียน ที่เข้าร่วมตอบปัญหาธรรมะชิงทุนการศึกษาทั้ง 3 ระดับชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 113 ทุน ทุนละ 3 คน รวม 339 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 88 ทุน ทุนละ 3 คน รวม 264 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 61 ทุน ทุนละ 3 คน รวม 183 คน มอบคอมพิวเตอร์ให้กับสำนักงานกองงานเลขารองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษที่วัดเกียรติแก้วสามัคคีอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษและถวายค่ายานพาหนะ วัดโพชัยหลุบในอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับกำหนดการวันเยี่ยมโนนกุดหล่มที่วัดป่าโนนกุดหล่มตำบลโพนขวาวเริ่มในวันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2565 มีรายการตอบปัญหาธรรมะ ชิงทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนรอบชิงชนะเลิศ ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 10 ทีม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมีจำนวน 10 ทีม ตามลำดับเวลา 17 นาฬิกา เดินจงกรมไปที่สระมะพร้าวนาริเก ขึ้นภูเขาจารุธรรมคีรีเจดีย์วิหาร ช่วงเวลา 19 นาฬิกาทำวัตรเย็น เจริญภาวนา ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมตลอดทั้งคืน วันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 ช่วงเช้า ไหว้พระสมาทานศีล ถวายภัตตาหาร เวลา 12 นาฬิกา ร่วมกองบุญที่ 2 โดยซื้อก้อนอิฐสร้างพระมหาสถูปเจดีย์สาญจี นำถวายผ้าป่าก้อนอิฐ เพื่อสร้างพระมหาสถูปเจดีย์สาญจี ฟังอนุโมทนาคาถารับพรแล้ว ตั้งขบวนแห่ก้อนอิฐจากศาลาพุทธบูชา 80 พรรษามหาภูมิพล ผ่านสวนสันเลขธรรม โรงมหรสพทางวิญญาณ รอบสระมะพร้าวนาริเก ขึ้นภูเขาจารุธรรมคีรีเจดีย์วิหาร สถานที่ก่อสร้างพระมหาสถูปเจดีย์สาญจี นอกจากนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ 5 กันยายน 2565 มีปฏิบัติธรรมพิเศษงดรับประทานอาหาร 1 วัน มีกิจกรรมปฏิบัติธรรมตามปกติตามตารางเวลา ส่วนวันสุดท้ายคือวันที่ 6 กันยายน 2565 เวลา 5 นาฬิกา ฟังปัจฉิมโอวาทสมาทานศีล เสร็จกิจกรรมเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและอิ่มบุญโดยทั่วหน้า หากท่านใดที่สนใจแต่ไม่มีโอกาสมาร่วม ก็สามารถร่วมสมทบทุนสร้างพระมหาสถูปเจดีย์สาญจีได้ที่ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่ม เลขที่บัญชี 405-559519-3 ติดต่อสอบถามได้ที่ 089-582-8999 ขออนุโมทนาบุญค่ะ